นี่ไง3ตัวเน้นๆนะเน้นๆ ใครอยู่ก็อยู่ไปเถอะผมไม่อยู่แล้วครับผมไม่อยู่แล้วครับ ตายนะจ๊ะ ดีว่าอย่าดีว่าอย่า อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะอย่ามาเข้าใกล้จังแรด โห ผมยังใจนิ่งอยู่ โอ้โห นี่ครับตำแหน่งนี้แน่ที่ต้องการ T 2 ยัดอย่างเดียวยัดอย่างเดียวอย่าคิดอะไรมากยัดอย่างเดียวยัดอย่างเดียว เฮ้ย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 หนีอยู่ทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โห ไม่มียาเลยว่ะ อ๋อเพื่อนฮิวให้นี่ว่ะ โอ้โหโอ้โหแม่งเอ้ย เราอยู่ไกลๆนั่นนะเราอะ โอ้โหตัวเดียวเองอ่ะ เอ้ยโอ้โหแม่งยังตามขึ้นมาอีกเกิน อ๋อนี่ไงโอ้โหก็ว่าอยู่ ถ้าโดนก็ตายอ่ะเอาจริงอ่ะตายแล้วน่ะ <laughs> น้องดักอย่างเงี้ยแหละ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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  เฮ้ยผมตายผมจะตาย เฮ้ยอือหืออือหือ <laughs> มันติดกับดักเรา ใครอยู่ให้ระเบิดแล้วก็ไปดีครับ โอ้โห เดี๋ยวผมยังไม่ได้จังหวะอันติ เฮ้ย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 ไม่ไม่อันติพลาดไม่อันติพลาดกิวพลาดโอ้โหแม่งเอ้ย มาไม่เลยแม่งเอ้ยรออันติสวยๆอยู่ เฮ้ยมันไฟโผล่มาแล้ว เนี้ยตายนะครับติดอะไรนะกับดัก เฮ้ยไม่ลิงจ๋ออย่ามาหาพี่ นี่ไง3ตัวเน้นๆนะเน้นๆ แล้วคือไม่มีใครอยู่เฝ้ารถเลยนะลิงแม่งเก็บหมดเลยว่ะ เฮ้ยผมแอบก่อน ใครอยู่ก็อยู่ไปครับไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ตุ่มของใครระเบิดวะน่ะ เฮ้ยไอ้นี่ทิวลิ่งไอ้นี่ทิวลิ่งมากๆนี่แม่งเอ้ย ขอบใจมากเพื่อนขอบใจมากขอบใจมากเพื่อนขอบใจมาก เฮ้ยหนีหนีหนีตัวรอดแม่ง <laughs> โอ้โหเพื่อนแค้นอะไรกันไหมเนี่ย ไหนอะมันต้องจังเล็ด โอ้โห เอาแล้วไง มันเข้ามาในโกดังแล้ว ใครอยู่ก็อยู่ไปเออผมไม่อยู่แล้วครับผมไม่อยู่แล้วครับ ตายนะจ๊ะ เอ้ยไม่ขึ้นวะ ไม่ขึ้นเฉยเลย ผิดพลาดได้ไงเนี่ย เฮ้ยมันตามผมมามันตามผมมา แม่งเอ้ย ไอ้ลิงเฮ้ยเรามีเคยเจ็บอะไรกันไหมเนี่ย อือหือ ดีว่าอย่าดีว่าอย่า อย่านะจ้าอย่านะจ้าอย่ามาเข้าใกล้จังแรด เฮ้ยเราโดนอะไรวะ โดนอะไรไม่รู้อะเราก็ เงยขึ้นไว้ก่อนอะ <laughs> เฮ้ยวางไอ้นี่ผิดว่ะ เฮ้ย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  อะไรมันดึงอะไรมันดึง น่าจบแล้วนะ แหมก็ต้องเป็นเราอยู่แล้วตอนเนี้ย โอ้คือตั้งท่าคือเมื่อกี้แบบ ไม่ได้กดยิงนะกลัวมันรู้ตัว นี่เพื่อนเพื่อนเราโดนลิง
Sound the dirge. Death stops for no one. Hope you chose your epitaph.
อยู่ไหนอยู่ไหนอีก โอ้เปิดมาแล้วหล่อเก็บ5เลยอ่ะโหดเกิน ผมนี่ซุ่มเลยฮะ เลยเพื่อนเต็มที่เลย
Busy day.
ที่เดิม นะผมใครเล่น Reaper บอกเลยมุมนี้โคตรโคตรโหด เฮ้ยเพื่อนมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
A victim appears.
มันอยู่นู่น โห ผมยังใจนิ่งอยู่
Enemies ahead.
โอ้โหย